สวัสดีครับ WWE มีการ confirm เรียบร้อยแล้วนะครับว่าโรมันเรนกับ Brock Lesnar จะเจอกันใน WrestleMania ครั้งที่ 38 แบบ Title Unification Match หรือคนที่ชนะเนี่ยจะได้ทั้งแชมป์ WWE แล้วก็ Universal ไปครองแบบแพ็คคู่ ซึ่งมันก็อาจจะเป็นสิ่งที่ตื่นตาตื่นใจสำหรับปวินเขาอะนะ แต่สำหรับแฟนๆ อย่างเราๆเนี่ยคิดว่าไม่น่าจะใช่ ปกติการรวมแชมป์ก็เป็นเรื่องใหญ่อยู่แล้วนะครับ โดยคราวนี้เกิดขึ้นกับแชมป์โลกซะด้วย จึงเรียกว่าใหญ่แบบยกกำลังสองกันไปเลยดีฝ่า และในเมื่อเรื่องมันจะใหญ่สักขนาดเนี้ย คลิปนี้เลยจะขอมองข้ามช็อตกันสักหน่อย ว่าหลังจากที่บล็อกกับท่านเจอกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย และใครคนใดคนหนึ่งได้แชมป์โลกทั้งสองเส้นไปครอง หลังจากนั้นมันจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง ผลกระทบที่ตามมาจากเหตุการณ์นี้จะเป็นยังไงบ้างนะ และนี่คือสิ่งที่อาจเกิดขึ้นหลัง WWE รวมแชมป์โลกทั้งสองเส้นครับ มีการดีไซน์เข็มขัดแชมป์โลกขึ้นมาใหม่ จะว่าไปเข็มขัดแชมป์ WWE เวอร์ชันที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบันเนี่ย ก็เป็นดีไซน์ที่ใช้มาตั้งแต่ปี 2014 แล้วนะครับ คือเกือบ 10 ปีเลยทีเดียว ดังนั้นถ้ามีการรวมแชมป์เกิดขึ้น บางทีสมาคมก็อาจจะใช้โอกาสเนี้ยดีไซน์เข็มขัดใหม่ขึ้นมาเลย ซึ่งถ้าจะให้ดีนะครับ ไหนๆก็ทำใหม่ละ ก็ช่วยใส่อะไรในดีไซน์ที่มันมากกว่าโลโก้สมาคมหน่อยเถอะ การดีไซน์เข็มขัดขึ้นมาใหม่ จะส่งผลให้การเป็นแชมป์โลกของนักมวยปล้ำคนนั้นๆดูสดใหม่ แม้แต่ท่านเองนะครับ ที่สมมติว่าถ้าถึงวันนั้นยังเป็นแชมป์อยู่ ก็จะได้อานิสงส์จากตรงนี้ไปด้วย และถ้ามีการดีไซน์เข็มขัดขึ้นมาใหม่จริงๆ ก็อาจจะต้องรอหลังจากที่ WrestleMania จบลงไปพักใหญ่ๆซะก่อนนะครับ เพื่อให้คนที่รวมแชมป์ได้เนี่ยได้ถือเข็มขัด2เส้นเพิ่มบารมีโกโก้ไปพลางๆ โรมันเรนจะต้องปรากฏตัวทั้งใน RAW แล้วก็ SmackDown ฟันธงแบบไม่กลัวหน้าแหกเลย ว่าแมตช์แชมป์ชนแชมป์ใน WrestleMania ครั้งที่ 38 โรมันเรนจะสามารถเอาชนะ Brock Lesnar ได้อย่างแน่นอน ซึ่งพอเป็นแบบนี้ท่านก็จะกลายเป็นทั้งแชมป์โลกของ RAW แล้วก็ SmackDown หรือต่อให้บล็อกพลิกล็อกเอาชนะได้ ก็จะตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน แต่ถ้าบล็อกเป็นผู้ชนะขึ้นมาจริงๆ ก็คงจะเป็นอะไรที่โคตรแย่เลยเนาะ เพราะมีสิทธิ์ที่ทั้งคนทั้งแชมป์จะหายไปจากหน้าจอแบบยาวๆ มาสมมติกันต่อนะครับ ว่าถ้าท่านเป็นผู้ชนะขึ้นมา ท่านก็จะต้องไปปรากฏตัวทั้งใน RAW แล้วก็ SmackDown ซึ่งท่านก็จะต้องเหนื่อยเพิ่มเป็น2เท่าแน่นอน แต่ข้อดีสำหรับแฟนๆ อย่างพวกเรา ก็คือจะมีผู้ท้าชิงที่มีดีกรีสูสีกับท่านขึ้นมาท้าไฟ ทำให้การชิงแชมป์เนี่ยออกมาสนุกมากกว่าเดิม อย่างน้อยก็ดีกว่าสภาพของบรรดานักมวยปล้ำ SmackDown ในตอนนี้นะ ที่ไม่น่าจะมีใครทำอะไรท่านได้เลยอะ การที่ RAW แล้วก็ SmackDown มีแชมป์โลกเพียงเส้นเดียว หมายความว่าท่านก็จะเปิดศึกกับนักมวยปล้ำที่มาจากค่ายใดค่ายหนึ่งเท่านั้น ส่วนค่ายที่เหลือที่ไม่ได้มีการชิงแชมป์โลกเกิดขึ้น เข็มขัดเส้นรองอย่างแชมป์อินเตอร์หรือว่า US ก็จะถูกยกระดับขึ้นมาให้มีความสำคัญในการชิงแชมป์พอๆกัน ดูเหมือนว่านี่จะเป็นข้อดีของการรวมแชมป์นะเนี่ย แชมป์เส้นอื่นมีสิทธิ์ถูกยุบตามไปด้วย เมื่อ WWE ตั้งใจที่จะรวมแชมป์โลกของนักมวยปล้ำฝ่ายชายทั้งสองเส้นใน WrestleMania ครั้งที่ 38 ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ที่แชมป์เส้นอื่นจะถูกยุบรวมเป็นเส้นเดียวตามไปด้วย โดยแชมป์ที่มีความเป็นไปได้สูง ก็คือแชมป์หญิงของทั้ง RAW แล้วก็ SmackDown แล้วก็แชมป์แท็กทีมของนักมวยปล้ำชายครับ มีโอกาสไม่น้อยเลยนะครับ ที่รอนดา ราวซี่กับเบียงกาเบเลียจะเป็น 2 นักมวยปล้ำที่ถือแชมป์หญิงออกจาก WrestleMania ซึ่งหลังจากนั้นก็อาจจะเกิดอภิมหึมามหาบิ๊กแมตช์ของทั้งคู่ เพื่อรวมแชมป์2เส้นนี้เข้าด้วยกัน อาจจะเป็นในศึกซัมเมอร์สแลมก็ได้นะ แชมป์แท็กทีมของนักมวยปล้ำชายก็อาจจะตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน คือถูกรวมหลังจากที่ WrestleMania ครั้งที่ 38 ในจบลง โดยสถานการณ์ในลีกแท็กทีมตอนนี้จืดชืดเอามากๆ และเพื่อทำให้มีการแข่งขันที่สูงขึ้น บางทีสมาคมก็อาจจะตัดสินใจยุบแชมป์ที่เกินความจำเป็นให้เหลือเพียงแค่เส้นเดียวครับ ยกเลิกการแบ่งค่าย อย่างที่เคยหยอดเอาไว้ในคลิปที่แล้วนะครับ ว่าบางทีแมตช์ระหว่างโรมันเรนกับ Brock Lesnar อาจจะเป็น step แรกของการเริ่มต้นการรวมค่ายก็ได้นะครับ จากนั้น step ต่อไปก็ตามที่ว่าไปในข้อเมื่อกี้เลย คือแชมป์เส้นอื่นที่เกินความจำเป็นก็จะถูกยุบตามไปด้วย ต่อให้เป็นตายร้ายดียังไงนะ ก็เชื่อว่าแฟนๆอย่างพวกเราน่าจะอยากให้การแบ่งค่ายคงอยู่ต่อไปใช่ไหมครับ แต่ WWE อาจจะไม่ได้คิดแบบนั้น พอหลังจากที่มีการปล่อยนักมวยปล้ำออกจากสมาคมไปชุดใหญ่ แบบหลายละลอกด้วยนะ เลยส่งผลให้เหลือนักมวยปล้ำที่สามารถใช้งานได้น้อยลง โดยเฉพาะนักมวยปล้ำ big name ซึ่งดูจากรายชื่อของฝั่ง SmackDown ในตอนนี้ก็พอจะบอกได้เนอะว่ามันแห้งแล้งขนาดไหน หลังจากแยกค่ายแบบจริงจังมาได้ 6 ปี บางทีการแยกแบรนด์อาจจะจบลงอีกครั้งในปีนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่บอกไม่ได้เลย ว่ารวมแล้วจะดีขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่า แต่สิ่งที่ยืนยันได้แน่ๆ คือต่อให้แยกหรือว่ารวมเนี่ย ท่านก็จะเป็นนักมวยปล้ำเบอร์หนึ่งตลอดกาลตลอดไปแน่นอน 1,000,000%อย่างน้อยก็ในใจป่าวินเขาอะนะ เหลือนักมวยปล้ำในระดับ main event แค่หยิบมือ ข้อนี้อาจจะต้องเริ่มต้นจากการสมมุติก่อนนะครับ ว่าการรวมค่ายในข้อเมื่อกี้เป็นความจริง และจากการที่แชมป์ WWE แล้วก็ Universal ถูกยุบให้เหลือเพียงแค่เส้นเดียว หมายความว่าโอกาสในการเป็นแชมป์โลกของนักมวยปล้ำจะหายไปครึ่งหนึ่งด้วย ซึ่งถ้าโรมันเรนยังโดนป่าวินเติมทูให้อย่างบ้าคลั่งแบบเนี้ย ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าท่านจะผูกขาดความสำเร็จแบบกินรวบอยู่คนเดียวไปจนถึงเมื่อไหร่ ถ้าเป็นศัพท์ในสมัยนี้เขาต้องใช้คำว่าด้อยค่าเนาะ ซึ่งเป็นสิ่งที่สมาคมทำต่อนักมวยปล้ำทุกคนที่เคยก้าวขึ้นมาท้าชิงแชมป์กับท่าน ไม่ว่าจะเป็นเควินโอเว่นเซซาโรหรือว่าฟินแบลเลอร์ที่โดนกระทำย่ำยีประหนึ่งเหมือนอยู่กันคนละเลเวลกับท่านยังไงอย่างนั้น ที่ว่าไปคือเหตุการณ์ตอนที่ท่านเป็นแชมป์ Universal ทางฝั่ง SmackDown นะครับ ดังนั้นลองคิดดูนะ ว่าถ้าสิ่งเดียวกันมาเกิดขึ้นกับแชมป์ WWE ทางฝั่ง RAW ด้วย นักมวยปล้ำอย่างบ๊อบบี้แลชลีย์หรือว่า Big E ก็คงหมดสิทธิ์เข้าทำเนียบแชมป์ WWE ที่เป็นคนผิวดำอย่างในทุกวันนี้แน่นอน การรวมแชมป์จะทำให้นักมวยปล้ำที่มีสิทธิ์ขึ้นมาป้วนเปี้ยนเนี่ยมีจำกัด แถมดีไม่ดีพวกผู้ชนะจากแมตช์ Money in the Bank หรือแมตช์ Royal Rumble ที่อุตส่าห์ได้สิทธิ์ชิงแชมป์มาทั้งที ก็อาจจะเอาสิทธิ์ที่ได้เนี่ยมาใช้แบบเสียของก็ได้นะ ดังนั้นถ้าสมมุติว่าหลัง WrestleMania ครั้งที่ 38 แชมป์โลกจะเหลือเพียงแค่เส้นเดียวจริงๆ ท่านก็ควรจะเสียแชมป์ให้เร็วที่สุดนะครับ เพื่อทำให้เรื่องราวในระดับ Main Event กลับมาสู่สีดูดีน่ารักน่ารุ้นอีกครั้งหนึ่ง และนี่คือสิ่งที่อาจเกิดขึ้นหลัง WWE รวมแชมป์โลกทั้ง 2 เส้นครับ มีข้อมูลผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะครับ คิดเห็นยังไงกันบ้างครับ อยากให้มีการรวมแชมป์หรือว่าไม่อยากให้รวม ก็คอมเมนต์มาแชร์ความคิดเห็นกันได้นะครับ WrestleMania ก็ใกล้เข้ามาทุกทีละ เดี๋ยวมาจัดไลฟ์คุยสดกันเหมือนเดิม คือวันแรกที่ฉายตรงกับวันอาทิตย์บ้านเราเนี่ย น่าจะมาไลฟ์แน่ๆ แต่คืนที่ 2 ที่ตรงกับเช้าวันจันทร์อันนี้ขอดูก่อนนะครับ ว่าวันแรกเนี่ยดูแล้วกำหมัดหรือเปล่า ถ้าวันแรกดูแล้วห่วยเกินห้ามใจวันจันทร์ก็คงไม่มานะ เสียดายวันลา เรื่องนี้เดี๋ยวใกล้ๆมาประกาศอีกทีนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ